โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง แคชบาร์ ครับ เป็นรุ่น zontes สามห้าศูนย์ อี ตัวนี้เป็นชุดเล็กนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีชุดหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ชุดประแจปากปลาย แล้วก็ชุดบอกนะครับ เป็นเซตประมาณนี้เนาะ ส่วนน็อตก็ทางร้านก็จะมีแถมให้แบบนี้ ที่ร้านก็จะแพ็คให้เป็นเซตเป็นเซตแบบนี้ครับ ตามจุดตามจุดแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นงานดัดทำสีพาร์โคนครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับว่าติดตั้งยังไง ต่อไปก็ให้ลูกค้าคลายน็อตออกนะครับ ที่ทางร้านแพ็คไว้ให้ คลายออกทุกตัวเลยครับ คลายออกทุกตัวเตรียมเพื่อที่จะขึ้นหน้างานครับ พอโอเคขั้นตอนแรกก็ให้ลูกค้าเอาเหล็กยึดตัวนี้นะครับ มายึดตรงกับแท่นเครื่องตัวนี้นะครับ ข้างในตัวนี้เราจะทำเกลียวไว้เรียบร้อยแล้วครับ ให้ลูกค้าขันอัดเข้าไปได้เลยครับ ให้ตรงกับล็อกหลังจากที่เราร้อยน็อตแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขันน็อตนะครับ ซ้ายขวาล็อกกับตรงนี้ตรงขายึดที่ผมทำเกลียวไว้ให้เนาะประมาณนี้ อ่ะส่วนด้านนอกลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไป ตรงไหน ซ้ายเหรอ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ลูกค้าเอาน็อตตัวเมียนะครับ ไว้ตรงระหว่างช่องนี้นะครับ เป็นช่องข้างล่างหม้อน้ำเป็นเหล็ก เป็นเหล็กยึดโครงหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้ หยอดเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ย หยอดเข้าไปข้างในครับ เพื่อที่ว่าเราจะใช้น็อตตัวผู้ขันขึ้นไปแล้วก็ล็อกไว้ตรงจุดนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ให้ลูกค้านำเหล็กตัวนี้นะครับ รองขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีบูทตรงนี้ด้วยนะครับดันขึ้นมาประมาณนี้นะครับ พอหยุด โอเค หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการตึงน็อตได้เลยนะครับ ตรงนี้ขันน็อตให้แน่น ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ลูกค้านำเหล็กตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ร้อยลงไปนะครับ จะมีรูอยู่ ขอวางแป๊บนึง กดสอง อ่ะ แล้วก็มายึดน็อตตรงจุดนี้ ฝั่งนู้น โอเค เอาฝั่ง โอเค